สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทครับผมครูรามตีวารีครับ
ครูเพลงชาติพรหมาพันธ์ครับ
เรายังคงอยู่ในบทของไฟฟ้ากระแสนะครับในหัวข้อของการต่อตัวต้านทานครับเนี่ยเรามาดูจุดประสงค์ของหัวข้อนี้ครับ คำนวณนะครับความต้านทานสมมูลนะครับเมื่อนำตัวต้านทานมาต่อกันแบบอนุกรมและขนานและแบบขนานนะครับนะฮะ ถึงแม้ตัวต้านทานจะมีหลายแบบก็คือเราที่เรานำเสนอไปแล้วนะครับให้ความต้านทานที่หลายๆค่านะครับแต่ในวงจรไฟฟ้าบางวงจรครับต้องใช้ความต้านทานที่ไม่ตรงกับค่าที่เรามีอยู่ใน ห้องแลบหรือมีอยู่ในการค้าการขายก็คือซื้อมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อแก้ปัญหานะครับเพื่อแก้ปัญหาของการที่เราหาไม่ได้เราจึงมีการนำตัวต้านทานมากกว่า1ตัวมาต่อกันนะครับเพื่อให้ได้ความต้านทานตามที่ต้องการ นะครับอันนี้คือจุดประสงค์นะครับ ความต้านทานรวมที่ได้จากการต่อตัวต้านทานมากกว่า1ตัวครับนะฮะความต้านทาน นี้เราเรียกมันว่าความต้านทานสมมูลนะครับหรือ equivalent resistance นะครับ โดยวิธีการต่อตัวต้านทานเนี่ยมันจะมี2วิธีด้วยกันครับจริงๆแล้วนักเรียนก็ได้ เคยผ่านคร่าวๆในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมานะครับ ก็คือต่อแบบอนุกรมนะครับและต่อแบบขนานนะครับ สามารถหาพิจารณาหาความต้านทานสมมูลนะครับได้ดังนี้ครับนะ อันแรกก็คือการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมนะครับการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมนะครับก็คือชุดนี้คือ R1 นะครับชุดนี้ก็คือ R2 แล้วก็ตัวนี้คือ R3 เอา3ตัวนี้มาต่อกันแบบอนุกรมนะครับ นักเรียนเห็นแถบสีนะครับนักเรียนคงฝึกมาแล้วนะครับครั้งที่แล้วเราพูดไปแล้วนะครับก็เอาตารางลองมาอ่านดูว่า R1 มีค่าเท่ากับกี่โอห์ม R2 มีค่าเท่ากับกี่โอห์มแล้วก็ R3 มีค่าเท่ากับกี่โอห์มนะครับเนี่ย ทีนี้ การต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมครับคือการนำตัวต้านทานมาต่อเรียงกันก็คืออย่างนี้ครับเนี่ยก็คือตามรูปนี้นะครับ ถ้านำสัญลักษณ์ของความต้านทานมาต่อก็คือรูปนี้นะครับก็คือนี้นะครับนะ ถ้านำตัวต้านทานนี้ไปต่อกับแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับเป็นวงจรนะครับ จะทำให้กระแสไฟฟ้าและความต่างศักย์ระหว่างปลายของตัวต้านทานนะครับออกมาดังรูปขอก็คือรูปนี้นะครับก็คือกระแสไฟฟ้า นะถูกใส่เข้าไปที่นี้ก็คือ I ไหลเข้าไปนะครับแล้วความต่างศักย์ครับความต่างศักย์ก็เกิดขึ้นที่ปลายสองข้างของ R1 นะครับเป็นเดลต้า V1 เดลต้า V2 เดลต้า V3 นะครับนะอันนี้ก็คือความต่างศักย์ที่ปลายสองข้างของ R แต่ละตัวนะครับนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่เราใส่เข้าไปในกรณีของกระแสไฟฟ้าตรงด้วยนะครับเพราะว่าเราพูดไปแล้วว่าเราจะพูดถึงกระแสตรงอย่างเดียวนะครับก็คือมีทิศทางเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรื่องราวที่เราจะวิเคราะห์ก็คือเมื่อกระแสไฟฟ้าไหลเข้าไป I ตัวนี้เราบอก I1 ตรงนี้เราบอก I2 เราบอก I3 แล้วก็ทำให้เกิดความต่างศักย์เป็นเดลต้า V1 เดลต้า V2 เดลต้า V3 ครับ I เป็นกระแสไฟฟ้าในวงจรนะครับ I1 ก็คือของ R1 R2 แล้วก็ R3 นะครับนะฮะ เมื่อผ่านความต้านทาน R1 R2 R3 ตามลำดับนะครับ ในการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมครับกระแสไฟฟ้าที่ผ่านตัวต้านทานแต่ละตัวจะมีค่าเท่ากันเพราะนักเรียนเห็นว่า ไหลเข้าไปที่จุดนี้ครับ ออกมามันไม่มีทางแยกนะครับไม่มีทางแยกอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าไปนะครับก็ต้องออกมามีค่าเท่ากันนะครับ และเท่ากับกระแสไฟฟ้าในวงจรที่ผ่านตัวต้านทานจาก A ไป B นะครับ เพราะฉะนั้น I มีค่าเท่ากับ I1 เท่ากับ I2 เท่ากับ I3 นะครับ นั่นคือสมการ A ส่วนความต่างศักย์ครับความต่างศักย์ระหว่างปลายของตัวต้านทานแต่ละตัวก็คือเป็นเดลต้า V1 เดลต้า V2 เดลต้า V3 ตามนี้นะครับอันนี้คือ แล้วเดลต้า V นี้ก็คือตัวรวมนะครับก็คือความต่างศักย์รวมที่ระหว่างปลาย A กับปลาย B เพราะฉะนั้นความต่างศักย์รวมย่อมมีค่าเท่ากับเดลต้า V1 บวกเดลต้า V2 บวกเดลต้า V3 ครับอันนี้คือสมการ B นะครับ เมื่อนำมาแทนค่าเราก็ได้ว่า IR นะครับจะมีค่าเท่ากับ IR1 บวก IR2 บวก IR3 ครับนะ I มีค่าเท่ากันตลอดนะครับก็ได้เป็น R เท่ากับ R1 บวก R2 บวก R3 นะครับอันนี้คือ R สมมูลตัวนี้คือ R สมมูลนะครับก็คือเกิดขึ้นจาก R1 บวก R2 บวก R3 นะ นั่นก็คือ นำตัวต้านทาน3ตัวมาต่ออนุกรมกันครับจะได้ความต้านทานสมมูลเท่ากับผลบวกของความต้านทานแต่ละตัวนะครับอันนี้คือข้อสรุปของการต่อ R แบบอนุกรมนักเรียนมาดูชุดของความต้านทานที่เราเตรียมมาให้นักเรียนลองดูนะครับเราจะอ่านแล้วก็ วัดจากเครื่องนะก็คือโอมิเตอร์นะครับ อย่างตัวแรกระบุไว้ก็คือ R1 เนี่ยระบุไว้ว่ามีค่าเท่ากับ 1,500 โอห์มจากแถบสีนะครับอ่านมาจากแถบสีก็คือ 1,500 โอห์มแล้วก็บวกลบ 5% นะครับ ทีนี้ความต้านทานที่วัดได้สำหรับ R1 ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ครับ
1483ครับ
นะนักเรียนจดไว้นะครับก็คือ 1,500 เนี่ยนะโอห์มนะครับอ่านได้เท่ากับ 1,483 โอห์มนะครับอันนี้จดไว้ก่อนนะครับ ตัวที่2ระบุไว้ก็คือ 1,000 โอห์ม นะวัดตัวที่2ครับได้เท่าไหร่ครับ
993ครับ
993 โอห์มนะครับอันนี้คือจาก
โอห์ม 992
1,000 ที่ระบุไว้เนี่ยกลายเป็น 993 นะครับ
ครับ
ตัวที่3ครับระบุไว้เป็น 500 นะครับอ่านได้เท่ากับ496นะครับ
ครับ
496นะครับ นักเรียนจดไว้ทั้ง3ค่าที่เราอ่านได้นะครับ ตอนนี้ตามหลักของทฤษฎีที่เราพูดไปก็คือเมื่อนำมาต่ออนุกรมกันนะครับต่ออนุกรมก็คือเอาปลาย2ข้างมาต่อเชื่อมกันเอา R1 มาต่อเชื่อมกับ R2 รวมกันได้เท่าไหร่ครับ จากการวัด นะครับนักเรียนสังเกตนะครับอันนี้คือเราเชื่อมก็คือปลายของ R เข้าด้วยกันนะครับนะแล้วก็วัดค่าของความต้านทานครับนะ
ครับ
มันเกินย่านของมันก็คือ
ครับ
ตอนนี้ได้เป็น 2.46 นะครับถ้าเอาตัวเลขมาบวกกันตรงๆก็คือ 2,500 นะครับแต่มิเตอร์บอกเราว่า 2.46 นะครับ 2.46 กิโลโอห์มนะฮะหรือ 2,460 นะครับ 2,460 ถ้านักเรียนเอาค่าที่อ่านได้จาก R1 กับ R2 ที่อ่านได้จากมิเตอร์ลองมารวมดูนะครับจะใกล้เคียงไหมนะฮะนักเรียนลองไปทำดูนะครับเราไปเทียบดูนะครับ3ตัวครับ 3ตัวอนุกรมกันได้เท่าไหร่ครับ
ครับ
นะครับ ถ้าเรานำตัวเลขที่ระบุไว้ก็คือ 1,500 บวก 1,000 เป็น 2,500 และบวกกับ 500 ก็เป็น 3,000 ก็คือ 3,000 โอห์มหรือ 3 กิโลโอห์มแต่จากการวัดก็คือได้เป็น 2.95 หรือ 2,950 โอห์มนะครับก็มีความคลาดเคลื่อนตามระบุสีไว้นะฮะแถบสีไว้และนี่ก็คือการต่อความต้านทานแบบอนุกรมนะครับนะก็คือทำให้ความต้านทานเนี่ย สมมูลมีค่าเท่ากับผลรวมของความต้านทานแต่ละตัวครับนะ ในกรณีที่ตัวต้านทาน n ตัวครับนะฮะ n ตัวมาต่อแบบอนุกรมกันจะได้ความต้านทานสมมูลเป็น R เท่ากับ R1 บวก R2 บวก R3 ไปจนถึง Rn ครับนะครับ หรืออาจเขียนรูปเป็นสมการได้ก็คือ R มีค่าเท่ากับ R1 บวก R2 บวก R3 ไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้นะครับนะ นั่นก็คือความต้านทานต่ออนุกรมกันจะได้ความต้านทานสมมูลมีค่าเพิ่มขึ้นนะครับความต้านทานสมมูลมีค่าเพิ่มขึ้นนะครับ มาดูแบบที่2ครับ การต่อตัวต้านทานแบบขนานนะครับ การตัวต้านทานแบบขนานก็คือการนำตัวต้านทานมาต่อกันในลักษณะดังรูปกอก็คือรูปนี้ครับนะก็คือเอาปลายสองข้างมาเชื่อมต่อเข้าด้วยกันนะครับ ปลายข้างนี้นะครับของ R1 R2 R3 ต่อเชื่อมเข้าด้วยกันและปลายข้างนี้ก็คือต่อเชื่อมเข้าด้วยกันนะครับนะ ซึ่งถ้านำชุดตัวต้านทานนี้ไปต่อกับแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเป็นวงจร จะทำให้กระแสไฟฟ้าผ่านความต่างศักย์นะฮะ กระแสไฟฟ้าผ่านและความต่างศักย์นะครับระหว่างปลายของตัวต้านทานแต่ละตัวเนี่ยเกิดขึ้นก็คือดังรูปขอนี้ ก็คือ กระแสรวมเราใส่เข้าไปที่นี่นะครับ ที่ A นะครับกระแสรวมนี้คือเข้าไปตรงนี้นะครับนะ แยกไหล R1 คือ I1 ก็คือสีเขียวนะครับ แยกผ่าน R2 ก็คือ I2 นะครับก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็แยกผ่าน I3 ก็คือ R3 ก็คือตัวนี้นะฮะสีม่วงนี่นะครับนะอันนี้คือสีน้ำเงินก็คือของ I2 นะครับเนี่ย ทำให้ปลายสองข้างของ R1 ครับเกิดความต่างศักย์ขึ้นมาเป็นเดลต้า V1 R2 มีความต่างศักย์เท่ากับเดลต้า V2 R3 ก็เป็นเดลต้า V3 ครับนะฮะ สิ่งที่เราได้ก็คือนะครับเนื่องจาก I ไหลเข้าไปตรงนี้มีค่าเท่ากับ I ครับแล้วแยกไหลนะครับแยกไหลเป็น I1 I2 I3 เพราะฉะนั้นได้สมการก็คือ I มีค่าเท่ากับ I1 บวก I2 บวก I3 ครับนะนี่คือสมการ 4 นะครับ ส่วนเดลต้า V นักเรียนจะเห็นนะครับว่าเดลต้า V ตัวนี้มันคือความต่างศักย์ระหว่างปลาย A กับปลาย B ซึ่งก็คือปลายสองข้างของ R1 R2 และ R3 เพราะฉะนั้นมันย่อมได้ว่าเดลต้า V เท่ากับเดลต้า V1 เท่ากับเดลต้า V2 เท่ากับเดลต้า V3 นี่คือสมการ D ครับ เมื่อนำไปจัดการสมการเรียบร้อยนะครับเราก็ได้ว่าเดลต้า V มีค่าเท่ากับ เดลต้า V ส่วน R นะครับก็คือ I นะครับ I รวมมีค่าเท่ากับเดลต้า V 1ส่วนด้วย R1 เดลต้า V 2ส่วนด้วย R2 เดลต้า V 3ส่วนด้วย R3 จัดการเดลต้า V ทิ้งไปเพราะมันเท่ากันนะครับก็ได้1ส่วน R สมมูลครับ1ส่วน R สมมูลมีค่าเท่ากับ1ส่วน R1 บวก1ส่วน R2 บวก1ส่วน R3 นะครับ นั่นก็คือเมื่อนำตัวต้านทานมาต่อขนานกันครับจะได้ส่วนกลับของความต้านทานสมมูลเท่ากับผลบวกของส่วนกลับของความต้านทานแต่ละตัวนะครับผลสรุปนะครับ ในกรณีที่เรามีความต้านทาน n ตัวครับ เราก็ได้ว่าถ้าต่อแบบขนานแล้ว1ส่วน r นะครับ1ส่วน r มีค่าเท่ากับ1ส่วน r 1 1ส่วน r 2 1ส่วนบวกกันไปเรื่อยจนทั้งถึง1ส่วน rn นะครับนะหรือเขียนเป็นสมการก็คือตามนี้นะครับนะ นั่นก็คือว่าเมื่อนำตัวต้านทานมาต่อขนานกันครับจะได้ความต้านทานสมมูลมีค่าลดลงครับนะ ตามสมการก็คือสมการที่ 14.5 นี้นะครับ ทีนี้เราก็มาเช็คดูนิดนึงว่าจริงไหมนะฮะจากอุปกรณ์จริงๆนะครับเรามาดูว่าอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาชุดความต้านทาน3ตัวเดิมนะครับถ้าเราต่อขนานกัน นะครับ จากความต้านทานที่เรามีอยู่ก็คือ 1,500 โอห์มนะ 1,000 โอห์มแล้วก็500 โอห์มนะครับ ถ้าเรานำมาต่อกันสัก2ตัวก่อนนะครับนำมาต่อกันสัก2ตัวก็คือ 1,500 กับ 1,000 นะครับ นะ 1,500 กับ 1,000 นะครับต่อขนานกันต่อขนานก็แปลว่าปลายสองข้างเจอกันนะแดงกับแดงอยู่ข้างเดียวกันเห็นไหมครับแล้วก็ดำกับดำอยู่ข้างเดียวกันแล้วเราก็วัดความต้านทานรวมครับ ข้อสังเกตนักเรียนเห็นไหมครับว่า เรามีความต้านทาน2ตัวก็คือ 1,500 โอห์มกับ 1,000 โอห์ม พอมาต่อขนานกันครับก็จะเหลือ 595 โอห์มน้อยกว่าตัวที่น้อยก็คือน้อยกว่า 1,000 นะครับก็คือความต้านทานจะมีค่าลดลงนะครับแล้วนักเรียนลองทำนายดู ว่าถ้าเอา 1,500 1,000 500 3 ตัวต่อขนานกันความต้านทานรวมมีค่าเท่าไหร่ตอบเร็วๆนะครับตอบเร็วๆก็คือต้องน้อยกว่า 500ลองดูนะครับนะเราต่อ3ตัวเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็วัดความต้านทานรวมครับ อันนี้ต่อครบแล้วนะครับก็คือ3ตัวต่อครบนักเรียนเห็นไหมครับความต้านทานรวมเหลืออยู่271เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความต้านทานอยู่กี่ตัวก็แล้วแต่นะครับแล้วตอบเร็วๆเลยว่าความต้านทานรวมควรมีค่าเท่าไหร่นักเรียนสังเกตดูว่าความต้านทานน้อยที่สุดของวงจรนั้นเท่าไหร่และความต้านทานรวมจะน้อยกว่าตัวที่น้อยที่สุดนะครับก็คืออันนี้น้อยกว่า500ก็คือ270กว่านะครับเพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของการต่อความต้านทานแบบขนานก็คือทำให้ความต้านทานรวมหรือตัวความต้านทานสมมูลนะครับมีค่าลดลงนะครับ มาดูที่ตัวสไลด์ต่อครับ จากความรู้เกี่ยวกับความต้านทานสมมูลนะครับของการต่อตัวต้านทานแต่ละวิธีก็คือทั้งอนุกรมและขนานนะครับ เราสามารถเลือกตัวต้านทาน2ตัวหรือมากกว่านะครับมาต่อกัน เพื่อให้ได้ความต้านทานตามที่ต้องการนะครับ นอกจากจะใช้วิธีการต่อแบบอนุกรมแบบขนานอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วนะครับอาจต่อตัวต้านทานวิธีทั้งสองผสมกันนะครับหรือเราเรียกว่าการต่อแบบผสมนะครับก็คือการต่อแบบผสมนะ คุณครูเพลงชาติมีตัวอย่างนะครับตัวอย่างของการต่อตัวต้านทานมาให้เราชมกันแล้วก็ฝึกทักษะกันครับ
ครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับเรามีตัวต้านทาน3ตัวนะครับความต้านทานเป็น6โอห์ม9โอห์มและ15โอห์มนะครับตามลำดับมี3ข้อย่อยนะครับข้อกอไก่นะครับเมื่อนำตัวต้านทานทั้ง3ตัวมาต่อกันแบบอนุกรมจะมีความต้านทานสมมูลเท่าไหร่ และข้อ2ข้อขอไข่นะครับเมื่อนำตัวต้านทานทั้ง3ตัวมาต่อแบบขนานกันแบบตัวอย่างเมื่อกี้นะครับจะมีความต้านทานสมมูลเท่าไหร่ เรามาดูข้อกอไก่กับขอไข่ก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับครูอยากให้นักเรียนลองคิดคำนวณกันเร็วๆดูนะครับว่าเท่าไหร่ลองกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะครับ ในข้อกอไก่นะครับเมื่อนำตัวต้านทาน3ตัวมาต่ออนุกรมกันก็จะได้ดังรูปนี้นะครับคือ6โอห์ม9โอห์มและ15โอห์มมาต่อกันนะครับซึ่งจาก ความสัมพันธ์นะครับเราจะหาความต้านทานสมมูลได้จากการ R1 บวก R2 บวก R3 นะครับซึ่งเราก็จะได้แทนค่าไปก็คือ6โอห์มบวก9โอห์มบวก15โอห์มนะครับก็เท่ากับ30โอห์มนะครับฉะนั้นความต้านทานของตัวต้านทานทั้ง3ตัวเวลาต่อแบบอนุกรมกันก็จะเท่ากับผลรวมของตัวต้านทานนะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ30โอห์มนะครับ ในขณะที่ข้อขอไข่นะครับถ้านำตัวต้านทานทั้ง3ตัวมาต่อแบบขนานกันก็จะได้การวงจรดังรูปนะครับซึ่งก็คือสามารถหาความสัมพันธ์จากสมการ1ส่วน r เท่ากับ1ส่วน r 1บวก1ส่วน r 2บวก1ส่วน r 3นะครับคราวนี้ก็แทนค่าเข้าไปก็จะได้เท่ากับ1ส่วน r เท่ากับ31ส่วน90โอห์มนะครับซึ่งเวลาหาคำตอบก็คือกับ r นะครับก็คือ r เท่ากับ 2.90 โอห์มนะครับฉะนั้นเมื่อนำตัวต้านทานของทั้ง3ตัวต่อแบบขนานกันนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 2.9 โอห์มนะครับคราวนี้ข้อคอควายนะครับก็คือเมื่อนำตัวต้านทานตัวที่1ต่ออนุกรมกับตัวที่2นะครับคราวนี้ก็คือจะเอา6กับ9ต่อกับอนุกรมกันแล้วนำมาต่อขนานกับตัวที่3ซึ่งก็คือ15โอห์มนะครับความต้านทานสมมูลจะมีเท่าไหร่นะครับอันนี้นักเรียนลองคิดกันก่อนนะครับ แล้วเรามาดูกันครับเมื่อนักเรียนต่อแบบนั้นนะครับ วงจรก็จะได้เป็นแบบดังรูปนี้นะครับก็คือ6กับ9โอห์มต่ออนุกรมกันแล้วก็ขนานกับ15นะครับซึ่งเราจะ รวม ข้างบนก่อนนะครับ เป็น2ตัวนี้ครับต่อกันแบบอนุกรมฉะนั้นเราจะหาได้จากความสัมพันธ์ของการต่ออนุกรมก็คือ R1 บวก R2 นะครับซึ่ง RS ตรงเป็น R series ตรงนี้ครับก็จะมีค่าเท่ากับ15โอห์มนะครับซึ่งตอนนี้นักเรียนก็จะมีเป็น เท่ากับ15โอห์มอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็มี R ตัวข้างล่างครับก็คือ15โอห์มจาก3นักเรียนก็สามารถรวมกันแบบขนานนะครับการต่อแบบขนานของ R ทั้ง2ตัวนี้ได้นะครับซึ่งก็จะได้เท่ากับ1ส่วน R เท่ากับ1ส่วน RS ที่เราคำนวณได้จากการต่อการอนุกรมนะครับบวกกับ1ส่วน R3 นะครับเมื่อแทนค่าไปแล้วเราก็จะได้เท่ากับ1ส่วน R เท่ากับ2ส่วน15โอห์มนะครับดังนั้น R เท่ากับ 7.5 โอห์มครับฉะนั้นในการต่อแบบข้อคอควายนะครับ การต่อตัวต้านทานทั้ง 3 ตัวจะมีค่าเท่ากับ 7.5 โอห์มครับ
นอกจากตัวต้านทานที่เป็นค่าคงตัวนะครับนักเรียนเรายังมีตัวต้านทานที่ปรับค่าได้นะครับในการตัวคือตัวมันเองก็ปรับค่าได้นะเรามาดูที่ตัวสไลด์ครับ ก็คืออันที่หนึ่งก็คือตัวต้านทานปรับค่าได้นะฮะหรือเราเรียก variable resistor นะครับหน้าตาก็คือจะเป็นชุดกลุ่มนี้ครับนะฮะ หรือประเภทนี้นะครับ เราใช้สัญลักษณ์ของความต้านทานที่ปรับค่าได้คือตามคอควายนี่ครับนะมาดูอุปกรณ์จริงครับนะก็คืออุปกรณ์ก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ชุดนี้จะปรับค่าโดยการหมุนนะครับ ก็คือหมุนตัว อันนี้ครับ นะก็จะทำให้ปรับค่าความต้านทานได้นะครับเนี่ยก็จะเป็นชุดเหล่านี้ครับนะฮะ นะครับอันนี้คือชุดที่ปรับค่าได้นะครับ มาดูอันที่สองครับ อันที่สองคือตัวต้านทานที่เปลี่ยนค่าตามปริมาณแสงหรือเราเรียกว่า LDR นะครับ Light Dependent Resistor นะครับก็คือมันจะปรับค่าเมื่อแสงตกกระทบนะครับสัญลักษณ์ก็คือตามนี้นะครับนะหรือตามนี้นะครับนะ อันนี้คือสิ่งที่เราใช้นะครับส่วนอุปกรณ์จริงๆนะครับก็คือหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับนะอันนี้คือตัวอุปกรณ์นะครับนะ ก็คือ LDR จะมีหน้าตาอย่างนี้ครับนะ นะจะคล้ายๆกับตัวสัญลักษณ์ที่เราตัวรูปที่เราปรากฏนะครับ สุดท้ายครับก็คือตัวต้านทานที่เปลี่ยนตามอุณหภูมินะครับก็คือเทอร์มิสเตอร์นะครับเป็นตัวต้านทานที่เปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิก็คือหน้าตาก็คือเป็นรูปอย่างนี้นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือนี้ มาดูที่ตัวอุปกรณ์จริงๆนะครับก็คือหน้าตาของอุปกรณ์ก็คือเป็นตามนี้ครับนะก็คือมีขาสองขาแล้วก็เม็ดคล้ายๆเม็ดกระดุมนะครับอันนี้ก็คือความต้านทานที่เปลี่ยนค่าได้ตามที่เราสร้างขึ้นมาให้เปลี่ยนตามแสงเปลี่ยนตามอุณหภูมิเพื่อที่จะไปใช้กับกรณีต่างๆที่เราต้องการออกแบบนะครับนะเป็นหัวเซ็นเซอร์นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของการต่อความต้านทานนะครับมีทั้งแบบอนุกรมแบบขนานและแบบผสมฝากนักเรียนไปทบทวนนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจในการที่จะออกแบบวงจรและรวมทั้งการหากระแสไฟฟ้าและความต่างศักย์ของวงจรนั้นๆครับ